สวัสดีครับ บ่าวเทอสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง บ่าวเท่านำโชคนะครับผม วันนี้วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับออกเดินทางทุกวันนะครับคือเก่าพี่น้อง นะครับไม่มีวันหยุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตอนเช้ากับผ้าออกเดินทางพี่น้อง นะครับช่วงค่ำช่วงแรงกับพ่อกันที่ขั้วมาลงปงเปงบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผม อ่าเมื่อนี้ครับพาเดินทางมาหาปู่สายตัดนะครับผม พามารับชมครับสูตรทำเงิน นะครับถือว่าเดินดีพี่น้องนะครับกลับมาเดินดีกลับมาเข่า นะครับ ในชุดตารางปูทำชมเข่าทั้งสามโตนะครับในชุดตารางสูตรทำเงินเข่าทั้ง หก แปด เจ็ด นะครับหลักกะ สามหกปูจับให้หกสามท่านผู้ชมนะครับสองตัวปูจับให้หกสาม นะครับถ้าชุดสามตัวเขาจับในชุดที่ตารางปูกับเข่าสามตัวพี่น้อง นะครับแต่ว่าปูตัดนะครับปูว่าตัวเก่าปูได้ตัดนะครับอ่าสูตรทำเงินนะครับมาหกสามอยู่ครับผม เอามาหอดมาถึงแล้วนะครับกับบรรยากาศแดดเริ่มร้อนแล้วนะครับใกล้จะสงกรานต์ นะภาพไปรับชมน้ำกันครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับยกมือสาธุเด้อนะครับ อ่า เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่สาธุเด้อปูเด้อนะครับองค์พระพุทธรูปองค์พระประธานนะครับบ่าวเฒ่าขออวยพร นะครับให้ลูกให้หลานญาติพี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับให้เพิ่นโชคให้เพิ่นมาเด้อปูเด้องวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเลยค่ะปู่
จ้ะ จ้ะเจริญพรจ้ะ
อ้าวนะครับมาตัวตัดเลยเนาะปูเนาะ
มาตัวตัด
อ่ะท่านผู้ชมเบิ่งงวดที่ผ่านมาน้ำกัน นะครับสูตรทำเงินชุดในตารางพี่น้อง ปูก็ว่าผู้ใด มักสามตัวจับเอาในนี่เด้อนะครับหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนะครับ หกแปดเจ็ดนะครับหกเจ็ดแปดพี่น้องในตารางมาสามตัวเลขวิ่ง นะครับเลขวิ่งห้ากับหกนะครับปูเด่นให้หกนะครับจับคู่ให้ชุดหกสาม นะครับปูตัดพี่น้อง นะครับปูว่าเลขตัวเก่านะครับออกสามหก นะครับเอาเอาไหมนะครับท่านผู้ชมถือว่านะครับตัวตัดเกะเบ้าเถากระยำ เอฟ ซี อยู่ว่าผู้ใดมักตัวตัดให้ติดไว้เด้อนะครับเพราะว่าปูตัดตัวไหนชอบออกตัวนั้น นะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับหกเจ็ดแปดมาสามตัวเลย
มามาเรียงสองงวดแล้ว
เลขวิ่งกับมาตัวที่ปูเด่นให้ท่านผู้ชม นะปูเด่นหก ถ้าเด่นหกเอาหลักหกก็มีหกหนึ่งหกสองหกสามแค่นั้นนะปูเนาะ
อืม
อ่า เอา นะครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องสูตรทำเงินนะครับกลับมาเดินดีแล้วนะปูเนาะ
อืมกลับมาเดินเรียงแล้ว
อ่ากลับมาเดินดีเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน
ไปต่อวะวันที่สิบหกเนี่ย
สูตรนี้ครับเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง
อืม สิบหกเมษายนเนาะ
ครับ
แปด เจ็ด
หลักหน่วยพี่น้อง
เก้าศูนย์ หนึ่ง
คือหลักหน่วยนะครับออกแปดเจ็ดเท่าเจ็ดตั้ง นะครับไล่ไปหกตัวเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
อืม อืม
ครับตัวน้อยในเด้อพี่น้องเด้อ
อืมได้เลขในตารางแล้ว
อ่าได้เลขในตารางนะนะปัว
อืม เลขในตาราง
นะครับ สูตรง่ายๆได้อพี่น้องเด้อ
มานำกันได้หมดทุกตัวเด้อมาเรียงก็ได้มา
นะครับ ในตารางมามาผู้ใดมักสามตัวจับเอาเนาะปู
มาแถวนี้ก็ได้ มาแถวนี้ก็ได้
ครับ นะครับปูตั้งเอาหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับออก หกแปดเจ็ดเท่าเจ็ดตั้งนะครับกะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองไล่ไปหกตัวท่านผู้ชมแถวที่สอง
อืม
เอาแค่ห้าตัวนะครับเท่ากับไล่มาสามแต่ว่าเอามาใส่ตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ดูดูตัวกัน
อ่า ก็จะได้เอา นะครับ ชุดท้ายนะครับสามตัวเป็นเลขในตาราง ศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดนะปูเนาะ
อืม อันนี้อันนี้เป็นตัวกัน ตัวกัน
ครับ
ตัวกันอยู่ให้ เด่น
เด่นหากับหกอีกปู
อืม เด่นสี่ห้าหกอะแล้วมัน
ครับ
มันมี สี่บ่มีเลยเอาออก
ครับ
<laughs> ไม่เอาห้ากับหกคือเก่า
วิ่งห้ากับหก
ศูนย์ห้า
ได้เลขวิ่งตัวเก่าท่านผู้ชม
หนึ่งห้า สองห้า ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด
ครับ
อืม บาดนี้ตัด ตัด
ตัดโอ้หลักเจ็ดบ่มีเจ็ดมันบ่ปูเด่นแต่หากับหก
เจ็ดไม่มาบน
ครับ
<laughs>
แล้วผู้ใดมักล่างหาลอตเตอรี่ไว้ได้
อืม
ครับผม ปูจับให้ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า
อืม อืม มันห้าหนึ่งห้าสองห้า บัดนี้ตัดออก ไปล่ะ
อ่า
สูตรตรงกัน
หลักหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกบ่ปู
อืม เบิ่งกัน
หลักเจ็ดศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด เดี๋ยวบ่าวเถาเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่
อืม
นะครับ
ตัวนี้ก็มาได้ได้สงกรานต์
หากับหกตัวใดเด่นก็กันปู
ตัวเดียว
เด่นที่หกอีกแล้วท่านผู้ชม นะครับ
ลองห้า
อ่า ปูเด่นที่หกวันนี้รองห้า
อืม
หลักเจ็ดนี่ตัด
วงสองคู่
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่า
ครับ
สงสงกรานต์ศูนย์หกหกศูนย์เนี่ยชอบมาก
ถ้าหาร่องตัวใดล่ะปู
ฮะ ถ้าห้ากันนี่แหละแต่ลองห้า
ร่องหนึ่งหากับสองหา
อืม
ให้วงคือหนึ่งหกกับสองหก
อืม เพราะห้าก็
นะครับตัวร่องคือหนึ่งหากับสองหา
เพราะห้าก็หกเด่นพอๆกัน
ครับ งวดที่แล้วปูเด่นหกธรรมชมถ้าห้ามักลักหกกับหกหนึ่งหกสองหกสามนะครับ
อืม
กับมาหกสามมาสามหกนะครับงวดนี้ปูเด่นหลักหกนะครับมีศูนย์หกหนึ่งหกสองหกพี่น้อง นะครับสามเฮาแค่สามคูนี่ก็ได้
อืม
ศูนย์หกนี่ตัวร่องบ่ปู
อืม
ร่องบ่
ลอง
ขีดบ่
ลองไว้เพราะว่าสงกรานต์ชอบออกหกศูนย์ศูนย์หก
อ่านะครับหลักหก ปูเด่นหลักหก
อืม
อ่าตัดแค่หลักเจ็ด
นักเจ็ด
อ่าเอาธรรมชม
อืม
นะครับนี่ เบาเถาเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับของปูนี่ของปูกะ นะครับท่านผู้ชม สูตรทำเงินนะครับ เห็นบ่ล่ะแม่หมูเอา
เห็นแล้ว
สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เลขในตารางนะครับผมศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด นะครับหกตัวนี้มาได้สามตัวด้วยพี่น้องเด้อมาได้ทั้งสามตัวและสองตัว นะครับเพิ่งงวดที่ผ่านมานี่เห็นไหมครับผม งวดที่ผ่านมานะครับมาทั้งสามตัวพี่น้อง
มาทางมาทางล่างพร้อม
มาทั้งล่างมาทั้งบนพี่น้อง นะครับหกแปดเจ็ดก็มาสามตัว นะครับ สามหกหกสามนี่ก็มาล่างเห็นไหมครับผมเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ก็ไปบน นะครับถ้าผู้ใดจับเอาในตาราง นะครับ แถวบนแถวล่างมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองนี่มาน้ำกันได้ห้าหกห้าเจ็ดนี่ก็มาน้ำกันได้
อืม
นะครับแต่ว่านะครับปูจับให้นะครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นหกคือเกาเด่นหกรองห้า นะครับ ปูจับให้ราคาครับศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้านะครับผม หลักหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกครับหลักเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด นะครับอ่าเจ็ดโบเดนพี่น้องปูตัดหลักหลักหลักเจ็ดออก แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับ ปูตัดตัวใดออกตัวนั้นเด้ วัดแล้วตัดหกสามออกสามหกนะปูนะ
อ่า
ให้เด่นหลักหกท่านผู้ชมให้หาลอตเตอรี่หลักหกพี่น้องปูว่าให้หาลอตเตอรี่หลักหก ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกนะครับกลับตัวด้วยงวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับปูเน้นหลักหกหกหนึ่งหกสองหกสาม นะครับมาสามหกถ้าเขาหาลอตเตอรี่ก็จะได้เลขท้ายสองตัวสามหกแต่ว่ากลับตัวนำ นะครับหรือผู้ใดมักหลักหาศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าพี่น้อง นะครับปูให้เป็นตัวร่องหาหนึ่งหาสองหาเป็นตัวร่อง นะครับเน้นคักๆขึ้นหนึ่งหกกับสองหกพี่น้องกลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ มีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับปูให้ตามสูตรเป็นแนวทาง ปูกับบูฮูดอกว่าจะออกตัวใดถ้ารู้ปูให้สามตัวตรงๆหางเดียวแล้วก็สองตัวตรงๆนะครับ อันนี้เป็นแนวทางท่านผู้ชม นะครับเป็นเพียงสูตร นะครับให้ตามสูตร กลับมาเดินดีแล้วนะปูเนาะ
กลับมาเดินนะ
กลับมาเดินดี นะครับเน้นหกปัว ศูนย์หกนี่เป็นร่อง เด่นเน้นที่หนึ่งหกกับสองหก นะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อสูตรทำเงิน นะครับหาได้เฮอีกนะปูนะงวดที่แล้วมาตัวเก่า <laughs> นะครับแต่ว่าสามตัวในชุดตารางมาทั้งสามตัวมาทั้งสองตัวท่านผู้ชม นะครับผมเอา นะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับผมให้โชคให้มานสุขุสุขคนเด้อ นะครับ ผู้ใดเดินทางกลับมาช่วงเทศกาลสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม เอานะครับสาธุครับปู ครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ